สบายดีพี่น้องเมื่อนี้กะมาพบกับเบาเคลรี่พาลุยพี่นอ้องเมื่อนี้กะสิภาพพ่อพี่น้องมาป้มน้องพี่น้องน้องที่ว่าอยู่ขางด้านล่างนีะ่ะอ่ะมาปมน้องเอาป้าพี่น้องลังจากที่ว่าเ,าเกี่ยวเขาแล้วเลยพี่น้องกะพ่มีเหี่ยงเฮ็ดเท่ากับสิมาป้มน้องปลาพี่น้องเพื่อเอาปลาสิสมารหรือโบมานกะไปล่อรลุ่นนำกันเลยพี่น้องไปไปลุยนำกันเลย ก็หานะ้าเขาก็ที่ก็หายก็ไไรบ่เสียว น้องตอนนี้กาบ,บกเลยพี่น้องตอนนี้ฮับผมกาบบ,บ,บลกล่องบกล่องตลอดเลยพี่น้องใกล้แสดงงุ่มเลยพี่น้องประมาณอีกหานาทีมาล่อลุ่นกันอีกว่าสิมารหรือบอพี่น้องว่าอ้าเท่ามันขึ้นแล้วพี่น้องอันนี้เก็บเอาไม่ปลาอยู่ในอันนี้เนะน,นีเน่เก็บเอาเลยนี่เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาใส่ของโลง ยับคนมล่ะใส่ของเอลยเน,นี่ย่้องไปรูเด้อ ล่องปลาดุกปักตีนเด้อเฮ้ขคองนี่เฮ้ยเพมันสนาล่องเด้อนี่นี่นีปลานนจันนีด้อเอาไหมเอาไหมฮันงมรดฮันงเอา บลลงงานปลดล่องเงินนะเอฟกันอยู่ทางนั้นเดี๋ยวพาลงเลิกนะครับมัดสีเทาห้อยสีนค้ำตาลนุ่นจันแล้วฮะคู่หนึ่ง ไปอะไนี่นะเอ้ของของไม่ของมัะของเอาของมัาไหมล่ะบอกของของกระเซยอพูนไปวันอะไนี่นะนั่งเอาป้าปางนี่จะพ่าลงเลยพ่าลงจะพ่าลงจะไปลุกสิปักโอ้ยหลุดเลย เาทุกระทังกระทังกะทังใส่ปลาโนจันหน่อยก็ต้องใส่กระคุนี่ละกูได้ทางล้างเอานนะาสม มีแต่ว่าเอานี่นิเอาเนี here, hurry, if y, if y ้ยสวิงมาตักอาะไรนี่นะนี่เอาสวิงมาลัดเอาอะไรนี่ร่องนี่นะพี่มาตักเอาทางพี่ก็ได้พี่พี่ เป็นพงเลยบังโอ้เอาเกาบกรด้เอายาดท้นคันบอสอแนวตักเอานี่ปักมือได้เลยมอดล้นมอดโรจักมอดแล้วอันนีนี่นี่จับใส่เลยปลาดุกเลยสิปลาดุกวางี่ เอาสวิงตัเอาเนี่ยมันเอาเนี่นี่ปลาดุกมนะโวดเข้ามาเลยเลยไปแนบบ่เอออ้นบ่นะ đúc nước nó bự nhây nhây nè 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 con đi cũng nè à thế มีแต่ปลาดุกพุ่งลงล่างมือเท่านี้นปลาสังมาดี อุยเปลื่นมันเลยก่อนตอนนี้กะตาวินกำลังสีตกดินเลยพี่น้องสีเอาเบอดที่บ้านนอาปลานบ้านขึ้นมาไลายแทนนี่พี่ชองโตทมโต อยางแนี่ปลาเุกกด ừ, เดนี่เถือด่าแลวยเดร่าเตื๋อป่้เดร่าเติ๋อะเถิ่ปลาปากเถืงปลาดุกเถิ่ปลาคอถงหมืห้อยถงกปู ทังจากที่ปูมน้องมากคได้ประมาณไหนเลยพี่น้องประมาณมีก็ะเพนฟ้าปรมาณเท่าไหร่กระเนฟ้าปลาอย่างนี้ปลาปากน้ำปลาตะไครน้ำท่านี้ก็มีปลาคอปลาดุกหน่อยน้ำปลาคอปลาปลาปูน้ำก็มี่มังหอยน้ำแน่ทางนี้ก็ะมังคอยกับปูยังบ่เท่านี้เอาขื่นมาน้ำก็มียัางล่างอยู่ทางตะลางน้ำแน่นี่แหละที่ได้มันเองค่ะโมร้ายมันไลยเพราะเร็วแรงอยู่